ฮะอีทิพย์
อะไรแม่
กูมีบางอย่างที่ให้มึง
อะไรแม่
กูอุตส่าห์ไปซื้อมาให้
ว้ายแม่ โอเคแม่ ไปเซเว่นกัน
โอ้ยกูเห็นมึงแวะทุกเซเว่นมึงจะซื้ออะไรนักหนาอีทิพย์
แม่ตามหนูมาเลยแม่หนูจะ
เออไป
ไปซื้อครีมซองพรีเมียมสกินซิต้าแม
เหร่ออะไรของมึงอีกล่ะ
โอ้ยเนี่ยเดี๋ยวหนูหา shelf เครื่องสำอางก่อนนี้ไง โอ้ยตายแล้วแม่ หนูจะมาเอาสีเขียวแม่วันนี้นี่ไง สีเขียวหมดแม่หนูใช้มาทุกสูตรเลยนะหนูบอกเลยนะของสกินซิต้าเนี่ยเขาเป๊ะเขาปังมากเลยแม่โอ้ยเสียดายมากเลยวันนี้สีเขียวหมดแล้วว่า
โอ
โอ้ยตายแล้วแม่เสียดายมากเลยอ่ะ
้ มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แม่ก็ไม่เห็นไหมล่ะหน้าหนูขาวขึ้นสวยขึ้นน่ะแม่ก็เห็นอยู่
โอ้ยถ้านั้นมึงก็จัดไปกันแล้วกันโอ้ยสวยขึ้นแบบมึงก็โอเคแล้วค่ะ
โอเคแม่นะเดี๋ยวนั้นขอเป็นสีอื่นก็แล้วกันนะแม่นะจบ สีเขียวหมดใช่ไหมอ่ะจบ เนี่ย พอไหมอ่ะสองซองเอาแม่ถือให้หน่อยหนูเผื่อแม่อีกสองซองนะ
เออ
โอเคแม่หรือเอาหมดเลย
จัดมา โอ้ย
ยกกล่องไปเลยจบเอาให้หมดเลยเพราะว่าครีมเขาเป๊ะเขาปังแม่อ่ะจบเอาให้หมดอ่ะ
เออ
ดูเรื่อง นะ
ค่ะรู้เรื่อง
โอเคนะโอเคไปจ่ายตังค์กันเล
โอเคค่ะ
ย
ไปถ้านั้นเรากลับกันเลยไปทำครัวเมืองทิพย์กันต่อ
โอ้ยแม่เสียดายมากเลยอ่ะครีมสีเขียวหมดอ่ะแม่หนูอยากได้สีเขียว
โอ้ยครั้งหน้าเดี๋ยวกูเหมาให้มึงไปยกกล่องไปเลยไป
โอเคลด ถ้าไม่ซื้อให้หนูหนูจะวีนแม่นะรอบนี้นะ
เออลองมาวิ่งดูสิ
โอเค number one let's go
คำ ในคลิปอาจจะมีคำหยาบอยู่บ้างเพราะฉะนั้นขอให้ผู้ใหญ่แนะนำให้กับเด็กๆน้องๆเยาวรุ่นทุกคนแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวเมืองทิพย์
อ่ะ ว้าย แม่
อีสัตว์เหี้ยจริงๆนะมึง
ว้ายตายแล้วแม่นี่เราอยู่เกาหลีกันเหรอแม่
วันนี้กูจะมาแต่งตัว นะคะสไตล์เกาหลีห้องเครื่องเกาหลีค่ะ
หาแกงตัวเองนะแม่นะ
โอ้ยกูไม่ได้แกล้งตัวเองค่ะเพราะกูสวยไง
สวยอยู่แม
นี่มาดูกันค่ะวันนี้จะทำเมนูกินค่ะ
่ เมนูอะไรล่ะ
กะทิต้มไก่ค่ะต่อไก่ต้มกะทิค่ะใส่เลยค่ะกะทิ
สรุปว่ากะทิต้มไก่หรือว่าไก่ต้มกะทิแม
ไก่ต้มกะทิค่ะอีอ่ะ
่ เรงวีนแรงอีกแล้วอ่ะ
นะคะ เนี่ย ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็คนค่ะนะคะคนนะคะ
นี่คือน้ำปูนหรือน้ำกะทิแม่
กะทิอย่างดีค่ะ
โอเค number one
นะคะ ใส่แค่นั้นพอค่ะ
อ่ะ
แล้วก็เราคนนะคะ คนนี้เข้ากันค่ะเนี่ย
คนนี่แปลว่าอะไรคนที่แปลว่ากวนหรือเปล่า
ก็แปลว่ากวนนั่นแหละถ้าว่ามึงโง่มากก็ไปถาม สักราชมึงซิว่าคนแปลว่าอะไรโง่
แม่ก็คนภาคกลางเขาไม่รู้ไง
เอาภาษาเป็นของคนภาคกลางโง่
แม่คนน่ะถ้าคนภาคกลางคนแปลว่ามนุษย์แม่
อ๋อมนุษย์ปากมึงสิเหี้ยเอ้ย
แม่แต่ว่ากวนน่ะก็หมายถึงนี่แหละก็หมายถึงคนเอาภาษาใต้นะวันละคำนะน้องนะ
เอานี่ค่ะใส่กะปิเลยนะคะเนี่ยกะปิใส่เลยค่ะ
คนหมายถึงกวนนะ ถึงปันผือลาวถึงตอมทีถึงไส้เคยแม่
เพื่อความเข้มข้นไงโง่
โอเคนะนี่เพิ่งรู้นะเพิ่งรู้นะน้องนะว่า ต้มกะทิน้องต้องใส่กะปิด้วยมันเลิ
ค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ
ศ ใส่เยอะไหมประมาณหนึ่ง
ไม่เยอะค่ะ นะคะสองตาช้อน
สองตาช้อนนี่คืออะไรแม่
ก็ซ่องจอดชาติเลยฮ่าซ่องจอดโต๊ะนั่น
โอ้ เอาแล้วสรุปว่า2ช้อนชาหรือว่า2 ช้อนโต๊ะ
สองช้อนโต๊ะค่ะ
โอเค number one
นะคะ
ฮารอยสวยแม่เอ้ยแม่นะฮารอย
เอามาดูในหนึ่งหม้อค่ะ
<laughs> ถึงแล้วที่ลาวนี่พิงลีนี่พิงลีถึงอะไรล่ะ
อย่ามาเล่นเยอะ
โอเคโอเคอย่าวีน
นี่ค่ะ
โอเค
เอาให้เคยมันละลายเข้ากันกับน้ำกะทินะคะนี่ค่ะ
ภาษาใต้กะปิเขาเรียกว่าเคยนะน้องนะ
นะคะให้เคยมันละลายเข้ากันค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้ใส่ลงไป
โอเค number one นะน้องนะ
นะคะ เห็นไหมคะน้ำกะทิอ่ะหอมมากแล้วค่ะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นนะคะตามด้วยไก่เลยค่ะนะคะ
เออเลิศ อ่ะ
ตามด้วยไก่เลยค่ะ
แล้วเบอร์หนังทีไม่ร้อนที่แม่
อ๋อไม่จำเป็นต้องคลักค่ะเดี๋ยวกะทิมันแตกโง่
โอเคอ่ะก็คือใส่เลยนะ
ใส่เลยค่ะ ใส่เลยนะคะเครื่องเคียงเราอ่ะ
เนื้อไก่นี่เนื้อตรงส่วนไหนของไก่แม่
เป็นเนื้อมันเลยค่ะเนื้อสันมันเลยค่ะ
เนื้อสันนอกหรือว่าสันใน
อีโง่เนื้อสันก็พอแล้วสันสะโพกมันน่ะ
โอเคเนื้อสันสะโพกนะน้องนะ
รอให้ไก่มันได้ที่เสร็จเราเดี๋ยวเราก็ตามด้วยเครื่องพวกนี้ค่ะนะคะเนี่ยใส่เลยนะคะใส่เข้าไปเลยค่ะเพราะเครื่องพวกนี้มันจะ สร้างความอร่อยให้กับตัวเราค่ะทั้งกระเทียม
เอ้าแล้วใส่แล้วใจเย็นๆแต่เอามีข่าใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็
ข่าซอย
ข่าซอยเป็นแว่นแล้วก็ตะไคร้กระเทียมใส่ได้เลย
ตะไคร้กระเทียมค่ะซอยเป็นแว่นนะคะ
อืม อืมเห็นไหม
ก็ใส่พอประมาณนี้แหละ
ใช่ อ่า รอให้มันเดือดเลยค่ะ
แล้วสรุปนี่คือแกงอะไร
เอาก็ต้มกับต้มข่าไก่ต้มไก่กะทิข่าไงต้มข่ากะทิไก่อ่ะ
เอา
เออ
สรุปคือต้มอะไรกันแน่ต้มข่าไก่หรือต้มข่ากะทิไก่
ต้มกะทิไก่ค่ะโดยใส่ข่า
โอเค ต้มกะทิไก่ใส่ข่าก็คือว่ามันไม่ใช่ต้มข่าไก่ใช่ไหมตกลง
เออ ไม่ใช่
เอาแม่แล้วมันต่างกันยังไงแม่หนูงง
นะคะ โอ้ยรำคาญ
เออพี่หญิงลีอย่าวีน
อีสัตว์เอ้ยมึงมาทำเองไหม
อย่า <laughs> วีน
เออ
ฮารอย
ภาษาเขาก็บอกอยู่เลยว่าต้มกะทิไก่อ่ะโดยใส่ข่าเพราะว่ามันจะหอม
โอเค แม่แต่หนูงงมากเลยแม่เอา ต้มข่าไก่กับต้มกะทิใส่ข่านี่มันต่างกันยังไงอ่ะแม่หนูงง
มึงไปคิดเอาเองค่ะ
โอเค
ต่อไปเครื่องปรุงนะคะ
อ่ะ เครื่องปรุงมีอะไรบ้าง
เครื่องปรุงก็มีนี่ค่ะผงปรุงรสนะคะ
รสดี
ดูนะคะใส่เข้าไปประมาณนี้นะคะ ใส่เข้าไปเพราะว่ามัน
ใส่เยอะไหมอ่ะประมาณ
ไม่เยอะประมาณ
1 ช้อนชา
1 ช้อนโต๊ะลูก
1 ช้อนโต๊ะโอเค
ใช่เห็นไหมเดือดแล้วเดือดฟุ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 ดเลยแล้วเห็นไหม
อ่ะแล้วเสร็จปุ๊บอ่ะทีนี้ใส่อะไรต่อคะ
ก็คือเดี๋ยวเราจะ นั้นเข้าไปให้ไก่มันสุกแล้วก็เรามาชิมดูว่าถ้าไม่ถึงความเค็มไม่ได้อะไรไม่ได้เราก็ใส่เกลือเข้าไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง รอให้เดือดก่อน
เอาระหว่างรออยากให้แม่ร้องเพลงความเจ็บและความเจ็บความช้ำหนึ่งแมทเอาเร็วๆ1 2 3เอา
เห็นไหมเดือดแล้วค่ะ
โอเคเอาความเจ็บและความเจ็บความช้ำ
ความเจ็บและความเจ็บความฉ่ำ ความเจ็บและความเจ็บความฉ่ำโบรักสีดำนั้นถูกเขาเสริมถูกเขาเสริมกันเสียให้พอ สัญญาบักเขานานซึ่งเข้าไปเอาซึ่งไหลซึมความเจ็บและความเจ็บความฉ่ำความเจ็บและความเจ็บความฉ่ำโบรักสีดำนั้นถูกเขาเสริมถูกเขาเสริมกันเสียให้พอ สัญญาบักเขานานซึ่งเข้าไปเอาซึ่งไหลซึมซึ่งเข้าไปเอาซึ่งไหลซึม นะคะ
มันเจ็บมันช้ำ
เห็นไหมไก่เห็นไหมโอ้ยเนื้อไก่แน่นมากเลยพอโดนความร้อน
จวนจะตาย อ่ะ โอเค อุ้ยรสหอมมากเลยนะแม่นะ
เห็นไหมใส่กะปิมันจะหอมเลย
เอา แล้วแม่ต้องใส่อะไรอีกไหมอะเครื่องปรุงอ้าว
เดี๋ยวต้องรอชิมก่อนให้มันเดือดฟุ
โอเค
ดๆก่อน
number one
นะคะ เดี๋ยวเราต้องชิมน้ำนะลูกว่าอร่อยไหม
อ่ะเดือดแล้วนะ
ใช่
ไม่หันมาเลยแม่ ผือมัง
โอ้ยได้ค่ะ
อร่อยไหม
ความเค็มความหวานได้ไม่ต้องใส่น้ำตาลค่ะโอ้
จริงเหรอ
ยเออ
เลิ
นั่นแหละฝีมือฉัน
ศ อุ้ยแม่ ตายเลยแม่น่ากินจริงๆด้วยแม่ มันปังปุริเย่นะ
ค่ะ นะคะแล้วก็เนี่ยค่ะต้มไก่กะทินะคะใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่กระเทียมนะคะเราต้องทำกินกันแบบนี้ค่ะเพื่อความปังปุริเย่นะคะ
แม่คือหนูอยากตั้งชื่อเมนู นี้ขึ้นมาใหม่เพราะหนูยังงงกับที่แม่บอกว่ามันไม่ใช่ต้มข่าไก่มันคือต้มกะทิใส่ข่า
ต่อไปค่ะนะคะ
แม่ฟังก่อนหนูอยากตั้งชื่อให้ว่าเมนูนี้คือต้มข่าไก่ตัวโลไก่ตัวโลนั่นแม่นะ
มะกรูด มึงจะตั้งเหี้ยอะไรก็เรื่องของมึงเถอะค่ะกูก็ทำได้แค่นี้ค่ะ
อ่ะ อ่ะ
นะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมไก่อะไรก็สุกดีแล้วกระเทียมก็เลิศค่ะ
อ่ะ ต้มข่าไก่ตัวโลนะน้องนะ
เออ
อ่ะโอเค
จะตัวโลตัวไม่โลกกับช่างมันเตอะ
แล้วก็เมื่อกี้เราใส่อะไรแม่ใบเขียวๆ
ใส่ใบมะกรูดค่ะใบมะกรูด
เอ้า ต้มข่าไก่นี่เขาใส่ใบกะเพราไม่ใช่เหรอแม่
ไว้ตายายมึงต้องแดกแต่ค่ะอีสัตว์
วิน
เหี้ย
วินเด็ก
นะคะ ปิดแคสค่ะนะคะเสร็จแล้ว
โอเคปิดแก๊สค่ะเสร็จแล้วแม่เออเลิศ
นะคะเสร็จแล้วค่ะตักใส่จานเลยค่ะ
ตักใส่ ถ้วยเลยแม่
ตักใส่ถ้วยเลยค่ะนะคะดูสิคะ
ความปังปุริเยสืบไปเนาะอุ้ยตายแล้ว
เห็นไหมคะโอ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างได้มาก
เลิศ อุ้ยหอมมากเลยนะ คือแบบมันง่ายมากเลยนะวิธีการทำนะมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะพูดถึงเนาะ
ใช่
แป๊บเดียวเองอ่ะน้อง พี่นึกว่าแกงกะทิอ่ะมันต้องแบบขั้นตอนมันต้องยากเออหนูงงแม่แล้วแกงกะทิแบบนี้แล้วเขาไม่ใส่ขมิ้นเหรอ
เขาไม่ใส่ค่ะเพราะว่านะคะขมิ้นอ่ะ ถ้าว่าเป็นไก่ถ้าว่าเราคงรสชาตินะคะของไก่ไว้เราจะไม่ใส่ขมิ้นค่ะเพราะอะไรรู้ไหมข่ามันช่วยไปแล้วค่ะเกี่ยวกับระดับกลิ่น
อ่ะ เออ โอเคค่ะ
นะคะอีเทป
อะไรแม่
กูมีบางอย่างที่ให้มึงนะคะ
อะไรแม่
กูสาไปซื้อมาให้
ว้ายแม่
นี่ค่ะสกิน
สกินอะไรแม่
ซิต้าค่ะ
สกินซิต้าของหนูแม่
นี่ค่ะซองสีเขียวกูจัดให้แบบเต็มที่เลยค่ะอีซิป
โอ้ยแม่ปังปุริเยมากเลยแม่
นี่ค่ะเอาไปเลยค่ะอีเทป
เลิ ศอุ้ยตายแล้วมาแล้วน้องสกินซิต้าของพี่นะโอ้ยซองสีเขียวเมื่อกี้ไปหาดูในเซเว่นมา
ขายโง่อยู่ตั้งนาน นั่นเลยค่ะ
ไม่มีมันหมดอ่ะแม่ไหนแม่เปิดให้หนูดูหน่อยแม่
นะคะเปิดค่ะนะคะเปิดแล้วค่ะอีทิปค่ะ
นี่ไงโอ้ยตายแล้วแม่
โอ้ยนี่ไงคะอีเทปสกิน ซิต้าเนี่ยนะคะ
เออเลิศแม่ปังปุริเย
อ้าวแล้วก็ถ่ายดูด้วยนะคะเดี๋ยวกูต้องไปหาซื้อมาใช้มั่งแล้วแหละเห็นมึงบอกว่าดีนักดีหนา
อืม ใช่แม่แม่อยากรู้ไหมแม่ว่าสรรพคุณมันคืออะไร
เนี่ย ก็บอกมาสิคะกูจะได้ไปหาซื้อ
แบบหนึ่งนะแม่นะอ่ะแม่
นี่ค่ะ
เออโอเคเอาให้แม่ลองทาก่อน
นะคะ
เดี๋ยวหนูจะบอกสรรพคุณให้
อืม โอเคกูทาแล้วแหละค่ะทาหน้าไปเลยจ้ะ
อุ้ยเลิศ เดี๋ยวแม่จะได้สวยแบบหนูไงแม่
อืม เออ
เรามันเทสวัยรุ่นแม่เราต้องใช้สกินซิต้าเท่านั้นแม่
สีตาโอเคค่ะ
แล้วหนูว่าแม่หนูบอกเลยนะว่าหนูใช้มาหลายสีหลายสูตรมากเลยนะแต่ว่าสูตรนี้อะแม่แบบซองสีเขียวนี่คือแบบ
โอเค
I love มากเลยน้อง I love มาก
โอเคค่ะอ่ะ
แล้วหนูอ่ะเป็นคนที่แบบว่าผิวแพ้ง่ายไงแม่หนูผิวหนูมัน
กูทาแล้ว อืม
sensitive ผิวลูกคุณหนูก็ต้องใช้เนี่ย เหมาะสำหรับเนี่ยผิวแพ้ง่ายเพราะเรามันชอบเป็นผดที่หน้าอะไรแบบนี้
โอเค โอเค
เดี๋ยวหนูจะอธิบายเลยนะแม่นะว่าตัวนี้มันเลิศยังไงนะแม่นะ
โอเค ได้อธิบายมาเลยกูหิวข้าวแล้ว
เนี่ยจะบอกเลยนะว่าสูตรสีเขียวเนี่ยแม่รู้ไหมว่ามันช่วยในเรื่องอะไรแม่มันเป็นสูตรใหม่นะแม่นะใช้แล้วหน้าเนียนแม่รูขุมขนที่บานๆก็เล็กลงแต่งหน้าให้ติดทนมากขึ้นด้วยแม่อย่างแม่ รูขุมขนบางที่บานๆบนหน้าแม่ก็จะเล็กลง
บานอะไรอีทิป เออ
นั้นแบบนี้ก็แล้วกันแม่อยากใช้ไหม
กูอยากใช้
อยากใช้ไหม
กูบอกแล้วว่าอยากใช้ไงง้อ
โอเค แบบนี้ก็แล้วกันมันมีกี่ซองแล้วนะลืมแล้วแม่มันมี6 ซองนะแม่นะนั่นหนูเก็บไว้ซองหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไปหาซื้อใหม่ที่เซเว่นนะอันนี้อ่ะเพราะแม่เป็นคนที่หน้าใหญ่แม่ต้องใช้ประมาณ5 ซอง
เออ
อ่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะกูก็ต้องไปให้อีทิปไปเหมาเซเว่นมาเลยค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะเดี๋ยว
สกินซิตราเนี่ยให้ปังปุริเย number one ไปเลยค่ะเพราะฉะนั้นปังปุริเยแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะแม่มาชิมอันนี้เลย
โอเคไปเราไปกินข้าวกัน
มา อ่ะเสร็จแล้วเอาเร็วๆ
โอเค
อ่ะ
นี่ไง
ตายแล้ว
นะคะต้มไก่เมืองทิพย์ดูสิ
ความปังปุริเยซื้อไปเอาไปกันค่ะ
อืม เออ โอเค
อ่ะสั่งปรุงสูงสุด อ่ะโอเค มาชิมกันเลยน้องอ่ะ
แล้วไหนช้อนไปไหนแล้วนี่
อ้าวนี่ไงแม่หนูถืออยู่เนี่ยนี่ช้อน
เอามา
อ่ะโอเคแม่
นะคะมาชิมกันเลยค่ะ
อุ้ยน่าทานมากเลยแม่
ใช่ เห็นไหมกระเทียมอะไรเนี่ยมันก็ยังคงสดเหมือนเดิมค่ะ
ต้มข่าไก่ตัวโลนะคะ น่าอร่อยนะ
อืมอ่ะ
โอ้ยแม่ ความปังปุริเย อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะนัวมาก
โอเค น่าอร่อยนะ
อืม อืม
แม่มองกล้องหน่อยแม่
กระเทียมก็เป็น หัวเล็กที่ดีมาก
เหรอมองกล้องนิดนึงแม่
กลมกล่อม กูก็มองอยู่เจ๊มองอะไรอีกล่ะ
โอเค
ฮัลโหลร้อยค่ะร้อยมากมาก
ฮัลโหล โอเคนะคะลากัน ไปนะคะสำหรับคลิปนี้ สรุปว่ามันคือต้มอะไรแม่
ต้มไก่ค่ะโดยใส่ข่ากับตะไคร้
ต้มไก่ใส่ข่ากับต้มข่าไก่นี่มันไม่เหมือนกันเหรอหนูงง
ไม่เหมือนกัน
ฮาโร่ยนะมีต่างเพนวะ โอเคนะคะลากันไป
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
แม่นั้นหนูขอ คืนได้ไหม
โอ้ยไม่ได้ค่ะโอ้ยกูอยากจะสวยมากสวยแบบนั้นน่ะสวยแบบมึงอ่ะโอ้ยมึงก็ให้กูแล้วก็ให้ไปเลยสิคะอีทิพย์
เอาแล้วสรุปว่าแม่จะซื้อให้หนูหรือว่าแม่จะซื้อใช้เองกันแน่
เอาก็มึงต้องไปหาซื้อใหม่เอาแล้วกันอันเนี้ยต้องให้กูใช้ก่อน
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหาซื้อใหม่ในเซเว่นจบ
โอเค number one ค่ะ จบจุ๊บจุ๊บ